สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ SoCyber สำหรับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox Map Blox Fruits นั่นเองนะครับอ่าสำหรับวันนี้แล้วเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของเกาะลับนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ฝากน้องๆ ช่วยกดติดตามกันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับอ่า อันดับแรกเลยนะครับผมพี่โก้ก็จะพูดถึงวิธีการหาเกาะลับนะครับผมใน patch ใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมอันดับแรกเราต้องมีเรือก่อนนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ยพี่โก้ทำไมหาเกาะลับง่ายจังนะครับ มันมีสูตรง่ายๆตามนี้ครับทำตามเลยครับ อย่างแรกเลยเราต้องมีผ้าคลุมคาตาคุรินะครับ และถ้าให้ดีนะครับ เราต้องมีหน้ากากจิ้งจอกด้วยนะครับ ถ้าเราไปกลางคืนนะแต่ถ้าเราไปตอนกลางวันรุ่งสางอะไรแบบนี้นะครับผมเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นหน้ากากจิ้งจอกก็ได้นะครับ ผ้าคลุมคาตาคุริหาได้ที่ไหนนะครับ ก็สามารถที่จะปราบบอสคาตาคุรินะครับในโลกสามซึ่งเราต้องไปทำ quest ก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าหน้ากากของ kitsune นะครับ สามารถไปหาได้ที่เกาะ kitsune ในเขตห้าเลยนะครับ ในวัน full moon นั่นเองนะครับ โอเค วิธีการหาเกาะลับนะครับ ให้เราออกมาจากเกาะนะครับ เวลาพี่โก้ออกมาจะออกมาระหว่างเกาะนะครับ ระหว่างเกาะอย่างเช่นเกาะต้นไม้กับเกาะมังกรอะไรแบบเนี้ยจะลอดช่องออกมานะครับ และก็พุ่งมาตรงๆเลยนะครับผมอ่าพุ่งไปตรงๆเรื่อยๆเลยนะครับ ขี่เรือเราจะใช้เรืออะไรก็ได้นะครับ ประมาณนั้นเลยอ่าถ้าออกมากลางวันอย่าลืมนะใส่ผ้าคลุมคาตาคุริก็ได้นะครับ แนะนำถ้าออกมาหาเกาะลับให้มาหากันเยอะๆนะครับ ไม่ไม่ได้แบบหาคนเดียวแบบพี่โก้อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้เราสังเกตที่เข็มทิศนะครับอ่าเกาะลับส่วนใหญ่จะอยู่เขตสองขึ้นไปนะครับ เขตสองขึ้นไป เขตหนึ่งเนี่ยเกิดยากมากๆนะครับ แต่ถ้าให้ดีเนี่ยที่เกิดบ่อยสุดเลยก็คือเขตสามถึงเขตสี่นะครับอ่าแล้วก็เขตห้าบริเวณนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วที่พี่โก้เจอนะครับ จะเป็นเขตสี่ก่อนถึงเขตห้านะครับผมอ่านี่ไงนี่ไงนะครับ น่าจะเป็นเกาะลับหรือเปล่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับผมอ่านะฮะเห็นไหมมันจะเข้าเขตสามแล้วนะครับ ขีดไฮแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ มันจะขึ้นว่า Mirage Island นะครับผมอ่าถึงเขตสี่หรือเปล่านะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วตอนนี้ มาครับผมอ่าขี่ไปเรื่อยๆนะครับผมนี่เห็นป่ะผมบินเข้าเกาะลับเป็นเขตสี่พอดีเห็นไหมนะครับ ประมาณนี้นะครับผมโอเคเฮ้ยเหมือนมีคนมาก่อนหน้าแล้ว เอาเฮ้ยพี่จ๋า และในเกาะลับนะครับ มันจะมีอะไรอยู่บ้างนะครับ ที่พี่โก้ชอบมาบ่อยๆ เพราะว่ามันมีตัวนี้อยู่ครับ Advanced Fruit Dealer นะครับ ซึ่งขายผลปีศาจเจ๋งๆทั้งนั้น ผล kitsune ผลเสือ ผลมังกรนะครับ มันจะเปิดขายนะครับ ในเกาะลับนะครับผมบ่อยในร้านปกติไม่ค่อยจะเปิดหรอกนะครับอ่าหรือจะเป็นผลพิษผลโมจิอะไรเนี่ยเปิดหมดนะเออเปิดบ่อยมาก เปิดรายวันนะเกือบจะทุกวันนะครับผมอ่าแต่มันมีช่วงเวลามันอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับรอบนี้จะเป็นผล mythical อะไรที่เปิดนะครับให้ซื้อตังเบลีนะครับนี่ผลเสือหรือผล leopard นะครับนี่ผล พี วี พี ที่ทุกคนนิยมเลยนะครับอ่าสำหรับวันนี้นี่พี่โก้ก็จัดไปเลยนะครับผมส่วนใครที่ฟาร์มตังไม่ทันหรือแบบตังพอปิ่มๆนะครับอ่าใกล้จะได้ผลอะไรแบบนี้แล้วนะครับภายในเกาะลับนะครับผมก็มีอะไรให้เราเก็บอยู่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นกล่องตังม่วงหรือว่ากล่องตังเบรีนะครับที่เราเก็บแล้วเราก็จะได้อ่าเป็นแบบว่า แปดพัน หนึ่งหมื่น เหรียญอะไรแบบนี้โอ้โหแป๊บเดียวนะครับถ้าใครที่แบบขาดอยู่สักนิดนะครับอ่าในการแบบว่าเขาเรียกอะไรยังไง ซื้อผลปีศาจนะครับแต่ถ้าใครที่แบบว่าขาดเยอะๆนะครับแนะนำให้ฟาร์มเจ้าทะเลหรือว่าไปฆ่าเจ้าทะเลนั่นเองนะครับจะได้ตังค์มาเยอะมากนะครับครั้งละ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ต่อหนึ่งตัวนะครับโดยเฉพาะโลกสามเนี่ยเจ้าทะเลจะออกบ่อยมากๆนะครับนี่เห็นไหมนอกจากจะได้ตังเบลีเราก็ยังได้ fragment หรือตังม่วงด้วยนะครับในเกาะลับนี่เป็นไง อย่างเจ๋งเนี่ยครับผมอ่ะนะครับก็ประมาณนี้วิธีในการตามหาเกาะลับนะครับแต่อย่าลืมอย่าเก็บตังม่วงกับตังเขียวเพลินนะครับเพราะว่าภายใน สิบห้า นาทีเท่านั้นที่เกาะลับโผล่นะครับเกาะลับก็จะหายไปแบบนี้เลยนะฮะหรือถ้าเพื่อนของเราออกไปจากเซิร์ฟคนที่เจอก่อนนะครับก็จะหายทันทีนะครับโอเควันนี้เดี๋ยวเราแวะมาเก็บผลกันสักหน่อยนะครับผมอ่าก่อนที่จะจากลากันไปเดี๋ยวมาดูว่าได้ผลอะไรกันบ้างนะครับอ่าตอนนี้พี่โก้ก็ยังใช้ผล kitsune อยู่นะครับอ่านะครับ kitsune เปิดอีกแล้วนะครับอ่าเกาะลับนะก็ใครที่แบบอยากไปหาเกาะลับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอสมาตีเฉย <laughs> นี่โอ้ยมีคนมาแย่งผลใครวะโอ้โห จีจีจ๋าเจ้าเก่านี่เองนะครับไก่จ๋าเรานี่เอง <laughs> มาแย่งผลแสงเฉยเลยนะครับอ่าไปโอเคงั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปสุ่มผลกันหน่อยดีกว่านะครับวันนี้ยังไม่ได้สุ่มผลเลยนะครับใครสุ่มผลแล้วบ้างได้ผลอะไรก็อย่าลืมมาบอกพี่โก้กันด้วยนะ <laughs> ผลจริงๆเออตอนนี้คือผลมังกรก็มีโอกาสใช้ได้สองทางเอ้ยทางเดียวเลยใช่ไหมก็คือสุ่มผลกับแลกผลมานะครับโอเคดูดิจะได้ผลมังกรเนี่ยเขาบ้างหรือเปล่าโอ้โห บอกได้เลยว่าโคตรเกลือนะครับผม ได้ผลไอ้มาเฉยโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาโลกสองตีเรือกันหน่อยนะครับเผื่อผลจะ drop นะครับอ่าก็วิธีการหาผลของพี่โก้อีกทางหนึ่งสำหรับสายพีนะครับก็คือการตีเรือนะครับผมอ่านอกจากเก็บผล แล้วก็ หาในก่อนรับนะครับก็ตีเรือนี่แหละนะครับแต่มันจะออกบางครั้งนะมีโอกาส drop และไม่ drop นะครับแต่เราได้ fragment แน่นี่หนึ่งร้อย fragment เห็นปะ โอเคและเจ้าทะเลก็โผล่มาพอดีนะครับอ่ะ สำหรับใครที่แบบว่าบอกว่าเฮ้ยพี่ผมใช้ตังเบรีซื้อไม่พอหรอกนะครับพี่โก้แนะนำนะครับให้ฟาร์มเจ้าทะเลนะครับหรือว่าเราฆ่าเจ้าทะเลจับกลุ่มกับเพื่อนก็ได้ปาร์ตี้กับเพื่อนก็ได้นะครับนี่เห็นป่ะมาฆ่าเจ้าทะเลนะครับก็จะได้ตังค์เห็นป่ะเยอะมากนะครับถ้าคูณสองเข้าไปอีกยิ่งเยอะไปใหญ่นะครับอ้าวโชคดีนะครับผมก็ได้ <laughs> ที่ตีหนวดดำต่อนะครับผมโอ้โหนี่เห็นป่ะได้คบเพลิงของหนวดดำมาด้วยนะครับโอเคครับสำหรับเพจใหม่ก็ประมาณนี้ในการหาเกาะลับนะครับไม่ยากเลยนะครับสำหรับน้องๆที่อยากหาเกาะลับนะครับ easy มากๆนะครับก็ขอให้ทุกคนหาเจอก็แล้วกันนะครับสำหรับเกาะลับเดี๋ยววันนี้พี่โก้กับพี่จ๋านะครับขอตัวนะฮะไปตีหนวดดำก่อนแล้วกันนะครับอ่าได้ที่เสกหนวดดำพอดีแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดติดตามด้วยนะครับ